ค่ะ pick a card สั้นๆในคลิปนี้นะคะจะมากันในหัวข้อเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ก็มีกองที่ 1 ให้เลือกกองที่ 2 1 2 1 2 โอเค เลือกได้แล้วนะคะ มาฟังคำตอบเลยสำหรับกองแรกเรื่องที่คาดไม่ถึงจะเป็นอะไรได้บ้างโอ้ เรื่องความรู้สึกเลย Queen of Cups Upright อีกต่างหากใบต่อมา Five of Pentacles Reverse ใบต่อมา The Emperor Upright อันนี้นะคะเราจะบอกว่ามีอยู่ 2 กรณีเรื่องที่คาดไม่ถึงก็คือถ้าการเงินคุณไม่โอเคที่ผ่านมา ถ้ามันเกิดความขัดสนหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เจ้านายคุณหรือผู้บังคับบัญชาของคุณผู้ที่มีตำแหน่งใหญ่โตกว่า หรือถ้าคุณทำงานออนไลน์ขายของอะไรอย่างเงี้ย จะมีบุคคลที่เขาระดับสูงกว่าคุณนะคะ เห็นอกเห็นใจคุณในความที่คุณมีความตั้งใจทำสิ่งนี้ เขาอาจจะยื่นมือมาช่วย แต่ถ้าเป็นเรื่องของความรักนะคะ มีเปอร์เซ็นต์สูงมากว่าความรักที่เหี่ยวเฉาของคุณแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยเบิกบานใจเท่าไหร่ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา คู่กรณีของคุณนะคะ มันเหมือนกับเขาไปแบบ เหมือนถูกปลุกให้ตื่นนึกออกปะเหมือนแบบ wake up call ให้เขาตื่นขึ้นมาเฮ้ย ตื่นขึ้นมารู้ใจตัวเองได้แล้วอะไรประมาณนี้ แล้วมันมีความเป็นไปได้สูงมากว่า ตัวคุณกับเขา มีโอกาสที่จะได้กลับเข้ามาในความสัมพันธ์ใหม่ สำหรับคนที่มีคู่กรณีนะแล้วห่างๆกันไปส่วนคนที่ไม่มีคู่กรณีอาจจะเป็นเรื่องการเรื่องงานก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นกลางๆนี่แล้วนี่ก็เป็นเรื่องที่คุณคาดไม่ถึงแล้วมันจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ยังตอบไม่ได้นะว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนาะ มากองที่2ใบแรกนะคะ Six of Cups Reverse <laughs> ต่อมาอีกอะไรเนี่ย The Hangman Reverse ใบสุดท้าย Page of Pentacles Reverse ในกรณีของกองที่2เรื่องที่คุณไม่คาดฝัน ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ คนเก่าๆในชีวิตของคุณจะเป็นเพื่อนเก่าคนคุยเก่าแฟนเก่าหรือใครก็ตามแต่ที่เป็นคนเก่าๆในชีวิต ที่เขาเคยติดค้างอะไรคุณอยู่อาจจะเป็นเรื่องเงินติดเงิน หรือติดค้างคำขอโทษ คนคนนี้กำลังมีความคิดที่ว่าเขาอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณเพื่อที่จะมาชำระสิ่งนี้ให้คุณ อารมณ์เหมือนมาชดใช้ค่าเสียหายให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางใจหรือเรื่องทางการเงินนะคะ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งมันเป็นดวงรวมเราไม่สามารถเจาะเข้าไปลึกกว่านั้นได้ด้วยความมีไพ่แค่3ใบ เพราะฉะนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามดีต่อใจทั้งนั้น แล้วก็เดี๋ยวนะมีอะไรมาอีก แล้วคนคนนี้นะคะอาจจะพุ่งมาอย่างไว <laughs> แล้วก็อาจจะหายกลับไปอย่างไวอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้น ให้ระมัดระวังให้ดีว่า ถ้าเขากลับมาขอโทษเราอะไรบางอย่างเขาอาจจะหายเงียบไปอีก แต่เงียบไปในที่นี้ไม่ได้หายสาบสูญนะแค่ไม่รู้จะคุยอะไรต่อแค่นั้นเองนะคะ เอาเป็นว่าพลังงานในวันนี้ก็ ดีทั้งสองอย่างเลย เรื่องที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นทั้งสองกองเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงอย่าลืมกดติดตามกันเนาะ หลายคนบอกว่าทำคลิปให้เห็นหน้าบ่อยๆ เอาเป็นว่าแค่3 นาทีก็พอค่ะ เราเหนื่อย ไม่ใช่เราเหนื่อยเราพูดผิดคือ เราไม่ค่อยอยากให้ตัวเองออกกล้องเท่าไหร่ เพราะว่าบางทีอ่านไพ่แล้วมันอินมากนึกออก <laughs> ก็จะมีท่าทางบ้าบอออกคอแตกของเราออกมา เพราะฉะนั้นเอาพอประมาณนะคะ เห็นกันเรื่อยๆบ้างดีกว่าจะได้ไม่เบื่อ เพราะว่ามันก็ยังแอบมีคนบางประเภทเหมือนกันที่เข้ามาด่าที่ถ่ายที่ให้เห็นหน้า ซึ่งก็แปลกดี ก็แปลก เพราะฉะนั้นเลยเอาพอประมาณเห็นบ้างไม่เห็นบ้างดีกว่าเนาะ บ๊ายบายค่ะ